สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูผลงานของเด็กๆกันนะครับผมหลังจากที่เรานั้นได้เปิดกิจกรรมให้เด็กๆมาร่วมสนุกกันนะครับ ผมบอกได้เลยว่างานคราวนี้ มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วผมจะเอาบางส่วนมาให้ดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมต้องนำของพวกนี้ไปเผาก่อนเพื่อที่จะทำให้ ของพวกนี้เกิดความแข็งแกร่งขึ้น แล้วทำให้เด็กเด็กๆสามารถนำมาเพ้นได้กันนะครับ ต่อจากนี้ผมจะพาไปดูว่าเด็กๆได้สร้างผลงานอะไรไว้บ้าง แล้วมีอันไหนบ้างที่น่าสนใจครับผม ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของเด็กๆนะครับ ที่มีความตั้งใจในการปั้นมาก เพราะว่าเด็กๆอยากจะปั้นหมา ปั้นแมว ปั้นสัตว์ต่างๆ ผมก็เลย ได้เดินเข้าไปช่วยเด็กๆเขา กลายเป็นผลงานที่น่ารักมาก ตรงนี้คือผมได้สอนการปั้นหูไปนะครับ เด็กๆก็เลยอยากจะสร้างถ้วยซุปที่ดูน่ารัก แล้วก็มีจานรอง ผมก็เลยสอนวิธีการปั้นจานรองกับถ้วยซุปไว้ให้ แล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการรัง รังสรรค์พวกเซต จานชามช้อนส้อมถ้วยแบบชุดอาหารเบรกฟาสต์นะครับ แล้วก็เด็กๆคนอื่นก็ เลยทำตาม แล้วก็ได้มีเด็กคนเนี้ยที่ทำแบบตัวตุ๊กตาเค้กน่ารักมาก บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดูแล้วสดชื่นมาก ไม่ว่าจะเป็นชามฝา อันนี้คือชามฝาที่เด็กๆอยากอยากจะทำเพื่อที่จะได้แบบเอาไว้เก็บเหรียญเก็บคุกกี้ที่เขาต้องการนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากทำงานที่ดูประณีตและอยากได้งานตกแต่งเหมือนแบบธรรมชาติ ผมก็เลยสอนเขาไปว่าหนูอยากได้อะไร น้องเขาก็บอกว่าหนูอยากได้ดอกไม้ หนูพี่ก็เลยลองให้น้องเขานึกว่าอยากได้ดอกไม้แบบไหน พี่ก็เลยสอนตามที่น้องเขาต้องการ แล้วก็กลายเป็นผลงานที่ดูสวยงาม น่ารักมากๆ หลังจากที่ผมแนะนำเด็กคนนี้ไปเสร็จปุ๊บ คนอื่นก็เลยอยากจะได้จานแปลกๆ ถ้วยแปลกๆ ผมก็เลยสอนว่าเนี่ยอยากได้แบบไหนเดี๋ยวพี่สอนให้ แล้วก็กลายเป็นผลงานที่แบบเด็กบางคนแบบมีความคิดสร้างสรรค์มาก ทำระบาย ปั้นวัว ปั้นจาน ปั้นแก้วแบบแบนๆ ทรงแปลกๆ ผมก็เลยรู้สึกสนุกดี เออ เด็กพวกนี้มีความคิดสร้างสรรค์ดี และไม่ใช่แค่นั้นนะ ในระหว่างที่ผมกำลังสอนเด็กๆอยู่ ผมได้เจอเด็กบางคนที่แบบ หนูอยากทำป้ายชื่อให้กับเพื่อนๆ แล้วเด็กคนนั้นก็แบบ เออ มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลย ทำป้ายชื่อหลายๆอันให้กับเพื่อนๆ แล้วผมก็เลย แนะนำเด็กหลายๆคนไป บางคนก็อยากทำช้อน ผมก็เลยสอนวิธีการทำช้อน แล้วหลังจากที่ผมแนะนำอะไรหลายๆอย่างให้กับเด็กๆ ก็เลยได้ผลงานที่แสนน่ารัก แล้วก็น่าประทับใจของพวกเด็กๆมาครับ แล้วนี่ก็คือผลงานของเด็กบางส่วนที่ผมได้ ให้เด็กนั้นได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันนะครับ ถ้าจะให้ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันใช้เวลานานมาก เพราะเด็กแต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดูน่าสนุกสนานมากเลยครับผม ไม่ว่าจะบางคนที่อยากจะทำปั้นสัตว์ ปั้นแก้ว อยากจะขึ้นงาน อยากจะ ทำช้อน อยากจะทำอะไรต่างๆนานา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบรรยากาศที่เด็กๆนั้นได้ใช้ร่วมกันครับ มันเลยทำให้บรรยากาศและผลงานออกมาดูดีเป็นอย่างมาก แล้วนี่ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจสามารถทักเพจผมมาได้นะครับ ผมเปิดคอร์สสอนปั้นดินอยู่นะครับ ผมสามารถมาได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะครับ ถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ